ลัคนาราศีตุลเรื่องควรระมัดระวังเมื่อดาวอาทิตย์ย้าย 14 มกราคม 2568 นะครับ สำหรับการย้ายครั้งนี้ถือว่าเป็นตำแหน่งมาตรฐานที่ไม่ได้มีปัญหานะครับดาวอาทิตย์ปกติก่อนหน้านี้ก็ส่งผลเรื่องของโชคลาภที่ดีอยู่แล้วแต่นับจาก 14 เป็นต้นไปมาอยู่ที่เรือนพันธุก็ถือว่ามีโชคมีลาภปกติเพียงแต่มันมีเกณฑ์มีปัญหานิดเดียวครับเพราะว่าดาวในเรือนนี้เนี่ยเขาเรียกมีดาวพระพุธย้ายตามครับเจ้าเรือนวินาศมีโชคมีลาภจากบ้านจากรถจากเรื่องของการทำธุรกิจแต่มีรายจ่ายหรือว่ามีส่วนรั่วไหลนั่นเองครับบางท่านได้ทุกขลาภมาด้วยนะเรื่องของการได้โชคได้ลาภมาอย่าลืมนะทำตามวิถีดวงก็คือจำเป็นต้องจ่ายก็จ่ายไปซะเรื่องของ การบริจาคหรือทำบุญไว้ท่านจะเก็บรักษาโชคลาภลาภผลส่วนใหญ่ไว้ได้ครับอีกหนึ่งเรื่องครับตำแหน่งนี้นะ ดาวราหูเนี่ยมาจากเรือนอริก็ยังมาถึงนะครับมีโชคมีลาภค่อนข้างชัดเจนแต่มักจะมีเกณฑ์ถูกเบียดบังแย่งชิงผลประโยชน์ด้วยนะครับเรื่องของการทำงานก็แล้วแต่งานกับคนหมู่มากพยายามเฉลี่ยความสุขให้คนอื่นบ้างนะครับที่สำคัญเขาเรียกมีรายจ่ายเพิ่มเติมเกี่ยวกับคนอายุน้อยกว่าหรือลูกหลานบริวารด้วยครับใครมีลูกมีหลานดูแลซื้อของสนับสนุนเขานิดนึงครับคุณจะเก็บรักษาดวงที่ดีของคุณไว้นะเรื่องของโชคลาภเก็บเงินก้อนส่วนใหญ่ไว้ได้ที่สำคัญเช่นเดียวกันนะครับใครมีลูกน้องบริวารเฉลี่ยความสุขให้เขาบ้างนะครับท่านจะรักษาเงินก้อนโชคลาภนั้นไว้ได้นะครับถือว่าดวงดีอยู่แล้วนะครับแค่ระมัดระวังทำให้ตรงกับดวงแค่นิดหน่อยครับ ลัคนาราศีพิจิกเรื่องควรระมัดระวังเมื่อดาวอาทิตย์ย้าย 14 มกราคม 2568 ครับดาวที่เป็นดาวเจ้าเรือนการงานนะครับได้ย้ายครั้งนี้โดยตำแหน่งก็ถือว่าไม่ได้เสียหายครับก่อนหน้านี้อยู่ที่เรือนการเงินงานดีเงินดีนับจากวันที่ 14 เป็นต้นไป งานก็ดีอยู่แล้วนะเพียงแต่อาจจะเหนื่อยกับคนนี่ ถือว่าไม่ได้เสียหายอะไรแต่มีแค่จุดต้องระวังนิดหน่อยแค่นั้นเพราะว่าดาวพระพุธเนี่ย อาทิตย์ย้ายไปแล้วแต่พระพุธก็ย้ายตามครับพระพุธเป็นเจ้าเรือนมรณะครับก็เกณฑ์นะครับก็เกณฑ์เรื่องของระมัดระวังใส่ใจด้วยนะ พระพุธอ่อนกำลังเช่นนี้เขาเรียกว่าระมัดระวังของคำพูดครับบางทีการสื่อสารงานดีแต่มันอาจจะกระทบกระทั่งจิตใจกันพระพุธเป็นเรื่องของระบบความคิดความจำด้วยนะครับในช่วงครึ่งหลังจนถึง 12 กุมภาพันธ์ช่วงนี้พยายามหาตัวช่วยในการทำจดจำ เรื่องของคำพูดแล้วก็เอกสารสัญญาต่างๆดูให้ละเอียดรอบคอบนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็พระพุธเป็นเรื่องของสุขภาพด้วยนะช่วงนี้ดูแลใส่ใจสุขภาพตัวเองครับ ช่องปากระบบทางเดินหายใจเข้าที่ชุมชนต่างๆสวมหน้ากากอนามัยไว้ก่อนนะครับระมัดระวังแค่เรื่องนี้นะครับที่เหลือถือว่าดวงชะตาดีอยู่แล้วโดยเฉพาะเรื่องของการทำงานแล้วก็ การได้เงินที่ดีด้วยนะครับ ลัคนาราศีธนูเรื่องควรระมัดระวังเมื่อดาวอาทิตย์ย้าย 14 มกราคม 2568 ครับดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นราชาดวงดาวอยู่แล้วเป็นดาวที่ให้คุณประโยชน์สูงแล้วก็ให้โทษบางครั้งบางครานะครับช่วงเดือนนี้เนี่ยวันที่ 14 เป็นต้นไปเจ้าเรือนสุภาของคุณนะครับ ออกจากตัวลัคนามาอยู่ที่เรือนกดุมภะครับส่งเสริมเรื่องของการเงินครับไม่ได้มีปัญหานะครับเรื่องของการงานการเงินดีมากๆ การได้รับการอุปถัมภ์ช่วยเหลืออย่างดีเพียงแต่มีบางช่วงบางจังหวะนะครับที่ว่ามาอยู่ตำแหน่งนี้ดาวมันส่องแสงที่เรือนมรณะครับมองถึงเรื่องของ เกณฑ์เรื่องการเดินทางไกลครับช่วงนี้ทุกครั้งที่เดินทางไกลขออย่าได้ใจร้อนนะครับอาทิตย์เป็นธาตุไฟนะทำให้คุณใจร้อนนิดหนึ่ง เน้นย้ำเตือนตัวเองเรื่องของการเดินทางไกลเลือกได้เป็นผู้โดยสารครับท่านจะแคล้วคลาดปลอดภัยด้วยนะครับอีกทั้งเนี่ยมองเรื่องของสุขภาพเกี่ยวกับธาตุน้ำด้วยครับพยายามดื่มน้ำให้มากๆนะครับแล้วก็ทุกการเดินเท้าต้อง ห่อเหินเดินเท้าระมัดระวังเรื่องของน้ำหล่อพื้นหรือพื้นถลายนะครับแล้วก็การเดินทางโดยทางน้ำนะครับครึ่งเดือนหลังก็พยายาม ไม่ประมาทแล้วก็ถ้าเลือกได้ก็เลี่ยงไปนะครับเรื่องของการเดินทางทางน้ำนะครับ โดยรวมก็ถือว่า มีเรื่องแค่นี้ครับดาวโชคลาภก็ยังดีแล้วก็ ดาวเรื่องของการสังคมโดยรวมถือว่าดีก็ระวังแค่เรื่องเดียวนะครับสำหรับชาวธนูนะ ที่เหลือถือว่าการงานดีก็การเงินดีครับ